สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Supersports ยี่สิบเอ็ด Day Challenge Reshape to Valentine's Day กับผมโค้ชฮอนดา ตอนนี้เราอยู่กันวันที่ แปด แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้มี inspiration ในการออกกำลังกายมากขึ้นอย่างไรครับ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับ แชร์ภาพหรือว่าวิดีโอมาที่ comment กันบ้างนะครับ วันนี้ Supersports และผมจะมาแนะนำการออกกำลังกายระดับกลาง เน้นกระชับสัดส่วนเพิ่มขึ้น ก่อนที่เราจะไปดูท่าออกกำลังกายในวันนี้ ผมอยากจะพาทุกคนไป recap สั้นๆ ในสิ่งที่เรา train ไปแล้ว สำหรับวันนี้ผมจะมาแนะนำท่าออกกำลังกาย เน้นกระชับสัดส่วนเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายประเภทนี้จะเรียกว่า resistance training resistance training ก็คือการออกกำลังกายแบบใช้แรงต้านนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆ เช่นดัมเบล ยางยืดนะฮะ หรือว่าการใช้ body weight นะครับ เพื่อมาเพิ่มความเข้มข้นให้กับมัดกล้ามเนื้อที่เราฝึกครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่า squat หรือว่าท่านั่งย่อตัวลงนะครับ ท่าแรกนะครับ เวลาที่เราจะฝึกนะครับ ให้เรา set up ท่าโดยการยืนตรงก่อนนะครับ ให้นะครับขาของเราเนี่ยอยู่ระหว่างหัวไหล่นะครับ จากนั้นดันก้นไปด้านหลัง แล้วก็หย่อนก้นลงลักษณะนี้ นะครับ ย่อตัวลงนะครับ ช้าๆนะครับสำหรับคนที่ นะครับเริ่มฝึกมาสักพักแล้วนะครับ เริ่มมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาแล้วนะครับ เราจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือตัวน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ เป็นตัวดัมเบล นะฮะ เลือกใช้น้ำหนักนะฮะที่เหมาะสมกับเรา ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า leg lunge นะครับท่านี้นะครับก็จะเพิ่มฟังก์ชันให้กล้ามเนื้อเราทำงานในระยะที่กว้างขึ้น ให้ยืนสลับขากันลักษณะนี้นะครับปลายเท้าตรงไปด้านหน้า ส่วนข้างหลังก็คือตรงไปด้านหน้าเช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับให้ย่อขาทางด้านขวาลงลักษณะนี้ นะฮะแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า เรายกตัวขึ้นลักษณะนี้นะครับได้กล้ามเนื้อช่วงล่างทั้งหมดเลยนะครับพยายามทรงตัวให้มั่นคงนะครับท่านี้ พยายามต้านตัวน้ำหนักน้ำหนักตัวหรือว่าน้ำหนักอุปกรณ์ให้มากที่สุดครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่าที่สามนะครับท่ากูสบิดหรือว่าท่านอนหงายนะครับท่านี้ก็จะพัฒนาโฟกัสที่กล้ามเนื้อสะโพกเป็นหลักเลยครับครับให้นอนราบลักษณะนี้และต่อไปนะครับให้เราดันสะโพกขึ้น นะครับ ให้สุดนะครับ หลักๆสำคัญเลยครับ พยายามให้ หัวเข่าสะโพกนะครับ แล้วก็ช่วงหัวไหล่เนี่ยครับเป็นเส้นตรง นะครับ เราจะโฟกัสที่กล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็กล้ามเนื้อ hamstring หรือว่าหลังขาครับ จังหวะสุดท้ายนะครับ ให้มีการขมิบก้นนะครับ option ที่สองนะฮะเราต้องการให้กล้ามเนื้อก้นด้านข้าง active ด้วยนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้ครับ ยางยืดตัวนี้นะครับ มาใส่ ที่หัวเข่าของเรา ท่านี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ ต้องการที่จะวิ่งให้ดีนะครับ ท่าต่อไปนะครับเป็นท่า flutter kick นะครับหรือว่าท่าเตะสลับขา ท่านี้นะครับจะได้กล้ามเนื้อในส่วนของแกนกลางลำตัว แล้วก็หน้าท้องด้านล่างเต็มๆเลยครับ มาดูกันนะครับว่าท่านี้ทำอย่างไรบ้างครับ set up นะครับ ให้เรายก หัวเข่าของเราขึ้นมาจากพื้นลักษณะประมาณนี้นะครับ แขนเราวางทาบกับพื้นลักษณะนี้แอนอกขึ้นนะครับ แอนอกขึ้นไม่งออกนี้นะครับ แอนอกขึ้นเพื่อที่จะทำให้แกนกลางลำตัวเราเนี่ยเกิดการ active หรือว่าเกิดการทำงานนะครับ จากนั้น นะครับล็อกหัวเข่านะครับ ล็อกหัวเข่าในลักษณะนี้ แล้วก็ สลับขึ้นลงนะครับ เทคนิคเลยก็คือเคลื่อนไหวจากกล้ามเนื้อสะโพกนะครับ เป็นหลักเลย หลักๆเลยนะครับ ให้ทำช้าๆนะครับ ยิ่งช้ายิ่งโดนอ่ะ ท่าต่อไปนะครับจะเป็นท่า Russian twist นะครับท่านั่งบิดลำตัว กล้ามเนื้อที่ได้นะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว รวมถึงหน้าท้องด้านข้าง step แรกก่อนนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ เราวางขาไว้กับพื้นลักษณะนี้นะครับ ใช้ bodyweight หรือว่าแค่ตัวเราก็พอ บิดซ้าย ขวา จังหวะที่บิดเนี่ยพยายามเกร็งแกนกลางแกนกลางลำตัวนะครับ ตลอดเวลา ทำช้าๆนะครับ สังเกตไหมครับ ว่าผมจะสั่นเลยนะครับ เพราะว่ามีการเกร็งของกล้ามเนื้อแกนกลาง ซึ่งเป็นท่าที่ดีมากๆที่จะพัฒนาความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นท่าออกกำลังกายที่เน้นกระชับสัดส่วนนะครับ กระชับหน้าท้องต้นขา และยังมีนะครับหลายท่าออกกำลังกายตลอด ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับให้เพื่อนๆได้ติดตามกันทางช่องทาง Supersports นะครับ Facebook โค้ชฮอนดะได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เลยครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมโพสต์ภาพออกกำลังกายของคุณนะครับ ใต้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของ Supersports นะครับ เพราะผมนะครับรอดูอยู่นะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างใน ยี่สิบเอ็ด วันนี้นะครับและที่สำคัญทาง Supersports นะครับจะมีของรางวัลนะครับเป็น gift card มูลค่า สองพัน บาท สิบ รางวัลนะครับอยากให้เพื่อนๆส่งมาเยอะๆ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ